เก็บเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ กล้องอีกตัวหนึ่งอยู่กับลุงแหว่งเด้อพี่น้องเด้อย่างคุ้มแต่หำนี่ละ
ลุยไปแล้ว สวัสดีครับผม
ลุงแหว่งเขาครับ เป็นจังได๋ ขึ้นยางค่อยๆ เป็นโรคยางค่อยแล้วบ่
สีดูลาย
เจ้าแก้วแล้วครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ไปลุ้นกัน
นี่เป็นโรคสีดูลาย
ตะแกเฮา ตะกร้าใหญ่กว่าหมู่เด้อ คนหมานกว่าหมู่ครับ ผมกับลุงแบงค์กะตาหน่อย
กะตาพี่กายแม่กะตาหยิบเก็บ
โอ้ย เอามาอะไรตอนนั้น เดี๋ยวลุงแบงค์สิร้อยเอา
ปักหมุดไว้ก่อนครับผม สีแดงๆ นี่คือปักหมุดไว้หม่องจอดรถนะครับผมพี่น้อง ไป เถ้าแก่กับลุงแบงค์ว่าออกแล้วว่าซั่น สวัสดีครับผม
โอ้ย
เอ้า ลุงแบงค์ตัวนี้
ครับผม
โอ้ ของแท้
ของแท้ครับผม มีหนวด คนมีหนวดหาหยังกะหมานเด้อครับว่า แต่ว่าส่วนมากมันสิหมานบักกอก ครับผม ไปพี่น้อง ลุย มืดแน่เด้อครับเด้อ กลางคืนมามันมืด กล้องคนละโต้อัน เถ้าแก่ได้เปรียบ ดอกแรกแหกหมานดอกตะเลาะ อุ้ย แจ๋ว นี่พี่น้อง ตะเลาะกำลังออก อุ้ย งามแฮง นี่ ได้แล้วครับ หนึ่งแต้ม
เห็ดขอไข่เฒ่าครับผมพี่น้อง โอ้ กระติกน้ำจิบ่ อันนี้บ่เนาะ เดี๋ยวค่อยเอา กระน้ำออก พุ้น โอ้ ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดขอไข่ โอ้ เห็ดขอไข่ใหญ่ครับผม เฒ่าแล้วละ โอ้ มีสองดอก มีดอกหนุ่มด้วยครับ โอ้ เห็ดขอแบบนี้ก็กินอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ปิดขามันออกก่อน เห็ดขอไข่ ดอกหนึ่งดอกหนุ่ม ดอกหนึ่งดอกเฒ่า บ่ต้องยากดอก มีสองดอกเอง เก็บเบิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิเอามีดกับขวดน้ำออกครับ แม่ลุงแดงเพิ่นสิมาหยาด อุ้ย นี่ นี่ดอกหนึ่งครับผม เสียสิตีเลยบ่ เสียตีมือเลย
เสีย
อันนี้ก็แกงแซ่บคือกันครับ แต่ว่าก็เฒ่าแล้วล่ะ พี่น้อง เห็ดขอไข่ใต้พุ่มไม้ครับผมนั่น ในดวงไฟผม อู้ ดอกงามเลยครับผม พี่น้อง นี่ อู้ แตกพญาเลย ขอเก็บก่อน เดี๋ยวลุงแบงค์มาแย่ง นี่ โอ้ มันออกมาเป็นคู่ นี่ โอ้โห ดอกงามๆ เลยครับ
โอ้ เก็บไว้เท่
จังกึ่ง
มันคือเก็บไว้
เห็ดขอไข่ออกเลยเด้อ
พุ่นดอกพุ่น
เฮ้ย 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 โอ้ย คนเฒ่า เอาไปเถอะ ผมเห็นแล้ว ผมบ่เอา
เจ้าบ่เอา ข้อยเอาเอง
มันเฒ่า มันเฒ่า
กระซัง
มันเฒ่า
กระซัง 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 โอ้ ไม่กวนญาติกันเลย โอ้ เอาแล้ว เรื่องโพนเลยครับ เป็นโพนเลย เอ๊ะ เขาไข่ ติดตามครับ
ไอ้ละ
กระซัง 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 โอ้ ไม่กวนญาติกันเลย โอ้ เอาแล้ว เรื่องโพนเลยครับ เป็นโพนเลย เอ๊ะ เขาไข่
เอ๊ะ เขาไข่
ติดตามครับ
โอ้ โอ้ นี่ ดอกหนึ่ง จังตึงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อื้อหือ นี่ ว่าว่าดีเขา นี่ครับ มันออกมาเป็นคู่จังซี่เลยครับ โอ้โห สวยหรู เห็ดของไข่ออกแล้วครับ
อิหยังล่ะ บ่ได้หรอก บ่ได้หรอก เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะ โอ้ย โอ้ ซ้อมไว้เพิ่นว่า ติดตามครับผม เอาเลย เห็ดขอไข่พี่น้อง เห็ดขอไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ย แก้ว โอ้ เฒ่า เห็ดไข่ครับผม เฒ่าก็เอาละ สองดอก สองดอก เฒ่า เฒ่า ว้าย
ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขูดขาออกก่อน เป็นไงครับตาแก โอ้ ให้เห็ดปวก
นี่ดิ
โอ้ เอ้า
ดอกเดียวใช่ไหม
ปวกไฟบ่นี่
ปวกไฟ
เอ้า คือมีดอกเดียว
ใช่ มันดอกเดียว โอ้ย เสียหายอยู่หน่อย
โผล่ หมู่มันโผล่ขึ้นมาบ่ทัน ไปรุ่นต่อไปครับผม ได้ผู้ละปนแล้วครับ แวบๆ ครับผมพี่น้อง เห็ดอีหยังเนาะ โอ้ เห็ดผึ้ง ผึ้งดำจัง นี่พี่น้อง นะครับ มันมักเกิดในตอฝัก ตอสาดในพุ่มนี่สิ กับในพุ่มหมากตองแดง เกิดดีเห็ดตัวนี้ โอเค พยายามสิบ่เอาเห็ดเฒ่าได้นี่ มันอดใจเอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไป เห็ดเฒ่าให้ลุงแบงค์เก็บครับผม ต่อหน้าลุงแบงค์เห็ดเฒ่าบ่เอา นี่ผมเอาตัวนี้ เห็ดเผิ้งอิหยัง เห็ดเผิ้งหวาน รู้สึกว่ามันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด มันเฒ่าๆ เนี่ย มันเหี่ยวครับผมพี่น้อง เหี่ยว เห็ดขี้เถ้าครับผมพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับผม โอ้ สวยดู นี่ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ นี่ บ่แห้งบ่ได้ เดี๋ยวลุงแบงค์สิมาแย่ง เร็วขนาดนี้ผู้เฒ่า นี่ครับ แซ่บ แกงแซ่บครับเห็ด นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกไข่ใหญ่ เฒ่าแล้วละ โอ้ย เฒ่าแล้วครับผมพี่น้อง ไปสิกินได้บ่ เฒ่าแฮง โอ้
อันตราย
มันคือบ่เฒ่าอันนี้เนาะ
เฒ่าแก่แล้ว
เห็ดเกลือนี่
บ่
เห็ดเกลือ
เฒ่ามันสิสีเทา เออ ไป เฮากำลังสิบุกเข้าป่าครับผม เห็ดอีหยังคือขึ้นเป็นจุ่มแนว โอ้ย เห็ดข้าวแป้ง บุกป่าฝ่าดงครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมันก็แป้นแล้วตัวน่ะ มืด มืดตื้อๆ ไป ติดตามกันครับ ไปซ้ำนี้แหละ โอ้ พักเบรกแล้วครับผมพี่น้องครับ เซาเมื่อยกันล่ะ หาทิศทางมาเลย ถ้าแกเฮาได้เห็ดมีแต่ดอกงามๆ ครับ จังกึ่ง
เนี่ย มากับผู้บ่าวไปสิ
<laughs> ลุงแมงเราได้แต่เห็ดดอกเฒ่าๆ <laughs> นี่ เห็ดแดงครับผมพี่น้อง ดอกงามดีเลย
เห็ดเฒ่าเนาะ
แต่จังสีเป็นจะเอาอยู่ครับ เห็ด ได้บ่ได้ดอกครับผมพี่น้อง ลุ้นกันต่อไป เดี๋ยวเห็ดไข่ครับผม มีดอกงามพี่น้อง
โอ้ เอาดอกงามเนาะ
ย่างไก่ผู้เฒ่าบ่ได้
นี่นะครับ เฒ่าๆ เดี๋ยวไปใกล้ผู้เฒ่า
บ่เฒ่าธรรมดาเด้ เฒ่าร้อยนำเด้ เดี๋ยวได้เห็ดละโงกอยู่นะครับ โอ้ เห็ดขอไข่
ไข่มันจะตลอดไปเลย
ต้องตลอดไปแล้วนะ ลุงแว้ง ถ้าแกได้เกือบเต็มตาแล้วเด้อ เพิ่งเห็นครับผม เห็ดผึ้ง ย่างเก็บเกือบเบิดคืน ราชนีเห็ดครับผม เดี๋ยวเลย สวยดูเลย จังกึ่งเลยครับ มีดอกเดียววะ
เอา
เอาเดี๋ยวลงแม่
เจ้าไปแจ้งให้เพิ่นเฮากิน
เรียบร้อยแล้วครับผม เฮาโผล่ออกมาจากป่าละ
โอ้
เถ้าแก่เฮาชนะเลิศครับผม
โอ้ย
มาทาน
จังกึ่งเลยเห็ดรวม
โอ้ เขย่าเนี่ย โอ้ ยาไหน นั่งได้หน่อยอยู่ เดี๋ยวสินั่งหลังเด้อ
บ่
ไว้
นี่ของลุงแบงค์ครับผม นี่ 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 <laughs> มือไวแฮงเลยคนเฒ่า
เอาไว้เลยล่ะ
อู้ นั่น
โอ้ย เอาซะสัน เอาไปเลี้ยงลูก
อันนี้แหละครับผม เลี้ยงเมียซะสัน ซ้ำนี่ก็ได้ป่นหนึ่ง ของลุงแบงค์ได้แกง ของเฒ่าแก่ได้สองแกง สามแกงครับ
โอ้ย ผีบ้าดอก
มาทางมาทางเลย
ผีบ้าเลย ผีบ้า
เห็นงามๆ แล้วเอากระตาใหญ่ดิ
กระตาใหญ่
ลุงแบงค์เอากระตาหน่อยเนาะ
ที่แรกจะต้องเอากระตาใหญ่ก็กระตาหน่อย
โอ้ นี่เห็ด
เอาละครับผม คลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้เท่านี้แล้วครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ขาอ่อนแล้ว
ขาอ่อน เอ๊ะ เฮ็ดจังไดเนาะ เห็ดเก็บบ่เสียเนาะ
โอ้
เอาไปกอดหมุนพวงมาลัยนำบ่
เออ เอาอย่างไงไปตั้งอยู่